ดีกุศลเป็นใจ
ครับพี่น้องมื้อนี้พาพี่พาน้อง
คือผู้คนยากคนเก่านะครับ
มากราบนมัสการท่านพระครู
นะครับไปอยากไปเที่ยวทางมากเก่าที่
ปุณพัฒน์ สุจินโนพี่น้อง
นะครับเป็นกุศลกุศลนะครับ
มื้อนี้สิพาพี่พาน้องมาถามว่าเรื่องเล่าที่
ตัวตัวเป็นกุศลหาที่ที่เราไปแล้วนะครับ
เฮ็ด มื้อนี้เฮ็ดสังฆทานมื้อนี้ แต่ก่อนแต่เข้าแต่เดิมแต่โบราณแต่พ่อแต่แม่เพิ่น
นะครับ เป็นการบริการพี่น้องบริการเป็นภาษาใน
เฮ็ดก็ออกมาเฮ็ดเนาะผู้ใดว่างตอนใดก็ออกมาเฮ็ดไผเฮ็ดมันเนาะพี่น้อง
คน นะครับ บริการ
บัดเดี๋ยวนี้
เดี๋ยวเป็นไงนะครับ
จัดเป็นหมวดเป็นกลุ่มเนาะพี่น้องเฮ็ดเป็นหมู่ใหญ่อยากทราบเหตุผลอยากให้
รอบเดียวจบเลยว่า นะครับ
ท่านพระครูอธิบายให้ฟังแหน่ว่า
เดี๋ยวจะขันกับทางผู้ใดคนรอมาก
คู่มือคือได้เฮ็ด
คนคนตัวเก่านะครับสำหรับผู้ห้องพร้อมแล้วเฮ็ดให้
แบบใหม่
ก่อนอื่น
แล้วนะครับ
ก่อนอื่นขอ ขอเจริญพรต่อศรัทธาญาติโยมผู้ติดตาม
ผมผู้เมื่ออยู่ละบอกว่าอยู่เนี่ย ตกตอนไล่ว่า
ในโลกโซเชียลแฟนเพจแฟนคลับ
เอาเดียวเนี่ย
ของ
เอาเอาย่ำ
ญาติโยมอุบาสกเพิ่น
ย่ำอยู่ละย่ำเกี่ยวอยู่ละย่ำหลับได้เอา
ถึงที่มาที่ไปของการจัดให้มี การบังสุกุลหมู่หรือเรียกว่าการบังสุกุล
เอาไล่ซื้อครับ เออเอาไล่ซื้อ
ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เพื่อเป็นการทั้งแก่
ไล่ซื้อผู้ที่ เรื่องทางไปเรื่อง
คณะเจ้าภาพ
ส่วนปัจจัยเนี่ยใช้ในขันนะครับ
อันหมายถึงศรัทธา ญาติโยมผู้ที่
เออแล้วแต่ศรัทธา
มาทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้บรรพบุรุษที่ล่วงลับไป
เออใส่ในขันนั่นละ
สมัยก่อนเขากับต่างคนต่างมาเนาะ
แต่ที่สองขันใส่สองขันได้ก็ได้
อ๋อครับผม
บ่ได้พร้อมเพรียงกันเนื่องจากแรงใจใส่ศรัทธาตลอดจนบรรพทาน
พวกนี้หนังนะครับ คนดูว่าดอก
เขาบ่พร้อม พร้อมย่ามใดจะพร้อมบุญก่อสร้าง
ได้ขันนี่เดี๋ยวเราได้ขันมาดอก
พร้อมบุญเข้าพรรษาคือพร้อมบุญออกพรรษาจังซี่
เดี๋ยวเดี๋ยวก็ช่วงนี้
บ่พร้อมกัน
ครับผม
อันนี้ผมเอาเองเด้อ
ต่อมาก็มีการได้นัดแนะได้พูดคุยกัน
มันบอกที่นี่
เพื่อให้เกิดความพร้อมเพรียงสามัคคีกัน
ครับ
มากหน่อยก็สุดแล้วแต่
พอดีแล้วนะครับผมพี่น้องเข้าครับ
สุดแล้วแต่ แรงใจใส่ศรัทธาที่เขาคิดฮอดคิดถึงพ่อใหญ่
ดีดีดีนะครับ
แม่เนาะเลยมาเฮ็ดให้บังสุกุลร่วม
เอามาตุ่มมาห้องกันนะครับในผมในยุคสงนะครับมาตุ่มมาห้องกัน
เป็นการอำนวยความสะดวกทั้งสองฝ่าย ทั้งฝ่ายบรรพชิตก็คือพระสงฆ์พระเจ้าที่เป็นเนื้อหน้าบุญ
เออให้ว่าเองละตัว นะครับไม่ถูกตกแค่
ครับ
ตลอดจนศรัทธาญาติโยมเรียกว่าฝ่ายคามก
ว่า ตกที่ดีนะครับผม
ครับผม
คามกผู้ที่นำ
เออของทางไหนไม่ได้ดอก
ศรัทธาวัตถุทานเฮานี่เข้ามา
จากนั้นคนจะไปขาย
มาประกอบ
โยนอ้อมนะครับโยนอ้อม
อุทิศส่วนกุศลให้ เชื่อสารม้อนมุ่งตลอดจนข้าวปลาอาหาร มามาอุทิศให้เพิ่นมาเฮ็ดนำกันนี่แหละอยู่ในศาลาโรงธรรมเฮานี่ล่ะ
เออคนจะตกเอาลงครับเอาลงเลยที่ได้เออ
ครับ
ศาลาโรงธรรมหม่องเดียวกับบังสุกุลหมู่บังสุกุล
ลงมาเลย ไม่ต้องเอาปัจจัยดอกมาส่งนะครับ
สำหรับผู้ที่ สุดจิตสุดใจเฮ็ดให้บรรพบุรุษ
ถ้าเต็มแล้วก็เขาก็
บ่ว่าที่ล่วงลับไปจักปีจักเดือนจัก
เอาลงมาทั้งขัน เอาลงทั้งนะครับ
พศแล้วก็ตามที่เขียนชื่อเสียงเรียงนามมาพ่อใหญ่แม่ใหญ่ชื่อเสียงเรียงนามมา
ผู้อยู่ข้างนอกผู้เขามาอยู่ข้างในเนาะ
มามาใส่โกศใส่ไว้ในวันทาภาชนะนี้
เอาร่วมกันเรื่องข้างนอกมันหลายคนเลย
พระคุณเจ้าเพิ่นก็จะ
มันมีหลายคนพอ
พิจารณาสวดมาติกาบังสุกุล บังสุกุลยกให้แก่ศรัทธาญาติโยมเฮา
อนุโมทนาบุญกับพ่อแม่พี่น้องนะครับทุกผู้ทุกคนนะครับ
ถามว่าเอาเฮ็ดจังซี่
อนุโมทนาบุญนะเด้อครับเดียวไหลเนี่ย
อีพ่ออีแม่ข่อยสิได้บุญบ่ได้คือกัน
ปีนี้
อยู่
ครับ
แล้วสังฆทานบริจาค
เจตนาพ่อใหญ่แม่ใหญ่ศรัทธาญาติโยม
ครับ
คือสิ่งหายากผู้คนว่าที่ท่านตัวครับที่เป็น
เจตนา เจตนายังสามการ <coughs> มุญจนะเจตนาเจตนาเบื้องต้นเฮาคิดฮอดคิดถึง
ขอกุศลส่วนนี้จงมีวาสนาถึงแม่เด้อ
อยากเฮ็ดบุญเฮ็ดทานให้อีพ่ออีแม่นี่นี่
เป็นกุศลอานิสงส์ตรงที่ตายไปแล้ว
บุญสำเร็จไปแล้ว
ครับ
ให้เพิ่นมีนิพพานแก้วในสวรรค์เทวโลกเรปตุโลก
อันที่สอง มุญจนะเจตนา คณะธรรม คณะธรรมเดี๋ยวนี้ล่ะ
โนอาสัมมาสุทาน
วัตถุธาตุเฮามา มา
อานิสงส์ที่ท่านได้ท่านทอดอุทิศตน
มาร่วมร่วมกัน นะมาสี่ลงทับลงธาตุเฮา
ขอจงมุ่งสนองจองสู่ตนเจ้า
นำ วัตถุธาตุเฮา
พ่อได้เอาตนเขาสวรรค์ท่องของฟ้า
มา จะเป็นอาเสื้อสาดหมอนมุงตลอดจนรองเท้า
สร้างความหวังให้ลูกเจ้ากุศลเขาซึ่งนิพพานให้แม่เนาะ
เข่าลูกปลาหรือน้ำก็ตามที่ นำมา
สะสมบุญนะครับ
มาประกอบกันคือเจตนาขณะทำและ
ปรารถนาสุดยอดก็คือนิพพานนะครับ
เจตนาสุดท้ายอปราปรเจตนาเจตนาหลังทำไปแล้ว
ก็ที่ไปนิพพานได้ในแต่ละชาติเนี่ยเขาต้องสะสมบุญนะครับเนาะ
นึกถึงนึกได้ว่าปีนี้
สะสมบุญสะกุศล
ปีนี้ปีนั้นเฮาได้เฮ็ดบุญให้อีพ่ออีแม่พ่อใหญ่แม่ใหญ่เฮาแล้วนี่ก็เกิดความปีติ
บ่แม่นว่า ท่านเพียงเดียวสาธุเด้อให้ผู้ขาถึงพระนิพพานเด้อนะครับมัน
เกิดความสุขเกิดความ สบายอกสบายใจ
ครับผม
เป็นไปยากนะครับของชีวิตที่เขาต้องสะสมบุญไปเรื่อยๆนะครับก็สิได้นะครับ
เพราะนั้น ก็เลยเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้ ตลอดจนศรัทธาญาติโยมพระคุณเจ้ากันดีก็เลยมีความเห็นพร้อมเพรียงกัน
เป็นเพียงเล็กน้อยไปเพิ่นไม่ว่าหรอกครับนี่หามีสิทธิ์เฮ็ดได้เบิดนะครับ
และได้เฮ็ดบังสุกุลหมู่บังสุกุลร่วมจึงเกิดให้เป็นงานนี้เกิดขึ้นมา
ครับ
เกิดขึ้นมาในทุก
ทุกที่มีสิทธิ์
ช่วง
ก็เฮ็ดไปสะสมไป
ช่วง ทุกปีทุกพศก่อนจะประกอบพิธี
ไปเรื่อยๆ
ออกพรรษาตักบาตรเทโวโรหณะ
เป็นว่าสะสมบุญเพื่อละเล็กเพื่อละน้อยเพื่อละหนาละหลายนะครับ
ทางวัด นิคมเขตก็ได้จัดมีการบังสุกุลบัง
บัดยามตายสิเป็นคนไปเพิ่นสวรรค์โลก
คืน
คนบ่มีอยากไหนที่แยกความว่างเลย
เศร้า มื้อเช้าเวลาประมาณเจ็ดโมงเช้าจะเป็นการตักบาตร
สัตว์โลกยอดบ่มีความเดือดร้อนตาย
เทโวโรหณะแก่พระคุณเจ้าในที่จำพรรษาในอาวาสแห่งนี้
ได้บุญแล้ว นะครับ ผมที่ได้เขาก็คือจังสีล่ะนะครับ
ก็เรียนเชิญเจริญพรศรัทธาญาติโยมเด้อ
พ่อแม่พี่น้องเฮานี่ก็ได้บุญหลายนะครับเนาะ
มาร่วมทำบุญใส่บาตร นะข้าวปลาอาหาร
สะสมบุญเป็นว่านะครับ
อาหารแห้งนั่นแหละ อาหารแห้งหรือว่าจะเป็นวัตถุทานต่างๆขนมมาม่าตลอดจนเครื่องใช้เครื่องสอยที่จำเป็นสำหรับพระคุณเจ้ามาใส่บาตรศรัทธาญาติโยมเชิญเจริญพร
เป็นบุญเป็นกุศล นี่ว่าประกาศประกาศที่
ทุกท่านเด้อ
ครับผมสาธุ
สาธุ
นี่คือ คำบรรยาย
เฮ็ดบุญกุศลก็เฮ็ดไว้สะสมไว้เด้อ
ของท่านพระครูเนาะ พี่น้อง
นะครับ
เพิ่นก็ได้บอกเหตุ
เพิ่นว่าบุญมีสามปีเป็นความสุขนะครับ
บอกผลแล้วว่าการที่
แต่ละสร้างบุญบุญกุศลก็มีนะครับ
มาทำ กิจกรรมร่วมกันเทื่อหนึ่ง
แต่นักบุญที่เชื่อเชื่อโสงในป่า
พร้อมกัน
บุญที่คือใต้บุญใต้นาปีกับเป็นไงนะครับเฮ็ดไป
ทั้งหมู่บ้านเนาะพี่น้อง เพื่อเป็นความพร้อมเพรียงเฮียงหน้า
สะสมไปเทื่อละเล็กละน้อยนะครับทำได้เลย
ความสามัคคีของชุมชนในหมู่บ้าน ให้เป็นระเบียบ